รายงานตัวเลขค่ะหลังจากที่ตรวจสอบความถูกต้องของการนับคะแนนสสครบทั้ง สี่ร้อย เขตแล้วแล้วก็เตรียมประกาศผลการนับคะแนนอย่างเป็นทางการนะคะ เอาเฉพาะสองพรรคกันละกันที่ตัวเลขมีการเปลี่ยนแปลงนั่นคือพรรคก้าวไกลค่ะพรรคก้าวไกลจากเดิม หนึ่งร้อยสิบสาม ที่นั่งที่เป็นสสแบบแบ่งเขตนะคะ
ครับ
ลดเหลือเพียงลดเหลือ หนึ่งร้อยสิบสอง ที่นั่งค่ะทำให้ตัวเลขรวมของพรรคก้าวไกลเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ที่นั่งนะคะส่วนที่หายไปก็มาเติมให้กับพรรคภูมิใจไทยค่ะภูมิใจไทยสสเขตจาก หกสิบเจ็ด หก หกสิบเจ็ด ที่นั่งก็เพิ่มขึ้นเป็น หกสิบแปด ที่นั่งนะคะจึงทำให้สสรวมของภูมิใจไทยนั้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด คนด้วยกันนะคะเหตุผลค่ะเหตุผลที่เกิดการลดและการเพิ่มกันเนี่ยนะคะ ในส่วนของสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งที่ก่อนหน้านี้ในระบบ อี ซี ที Report นะคะได้มีการแสดงจำนวนว่าพรรคก้าวไกลได้ หนึ่งร้อยสิบสาม ที่นั่งแล้วก็ภูมิใจได้ หกสิบเจ็ด ที่นั่งเนื่องจากการลงข้อมูลในส่วนของผลการเลือกตั้งเขตเลือกตั้งที่สิบสามขออภัยเขตเลือกตั้งที่สามปราจีนบุรียังไม่สมบูรณ์โดยรายงานจากรายงานประกาศกกต.ประจำเขตเลือกตั้งที่สามจังหวัดปราจีนบุรีนะคะพบว่านายสฤษดิ์บุตรเนียนจากภูมิใจไทยเป็นผู้ได้รับเลือกตั้งก็คือได้คะแนนมากกว่าค่ะทำให้จำนวนสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งของก้าวไกลก็คืออยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองที่นั่งแล้วก็ภูมิใจไทยเพิ่มขึ้นเป็นหกสิบแปดที่นั่งค่ะ
และการการประกาศเมื่อวานนี้นะครับประกาศตัวเลขรายชื่อจำนวนสสของพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยกกต.ย้ำนะครับว่าเป็นเพียงผลการนับคะแนนเลือกตั้งอย่างเป็นทางการไม่ใช่การพิจารณาประกาศรับรองผลการเลือกตั้งของกกต.คนละขั้นตอนกัน
ก็คงจะต้องไปดูเรื่องการร้องเรียนอะไรกันต่อไปนะคะแล้วก็ค่อยไปว่ากันทีหลังนะคะแต่เมื่อวานนี้เขาก็มีการสรุปภาพรวมนะคะ
อืม
ตัวเลขที่น่าสนใจก็คือมีบัตรเสียถึง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าพันแปดร้อยสามสิบหก บัตรด้วยกันค่ะ
โอ้โหแปลว่ามีคนทำบัตรเสียล้านห้าแสนกว่าคน
โอ้โห
เยอะนะเนี่ย
เสียดายคะแนนเนาะ
ล้านห้าแสนนี่ก็เป็นบัญชีรายชื่อก็ประมาณเอ่อสามสี่สามคนกว่าๆนะแล้วถ้าเป็นเขตนี่มันก็สามารถอาจจะพลิกไอ้เขตที่สูสีสูสีได้อยู่เหมือนกันนะ
โอ้โห อ๋อ ก็นั่นน่ะสิคะ
โอ้
นะอ่ะแต่ก็นี่เป็นตัวเลขที่มีการรวมมาสรุปมาจากกกต.นะคะคนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ
เออแล้วก็รอบนี้ก็ดีกว่ารอบที่แล้วตรงที่ว่าไอ้เสียงด่ากกต.เรื่องบัตรขยงบัตรขยงเงียบกริบหมดเลย
เงียบกริบเลยค่ะ
เออ นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็รอนะกกต.ที่กกต.มักจะเตือนในเรื่องใครแชร์ข่าวปลอมเกี่ยวกับการเลือกตั้งเนี่ยผิดกฎหมายอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยนะ
อืม
และไอ้คนต้นตอ ข่าวปลอมเนี่ย
ค่ะ
กกต.ดำเนินการอย่างไร
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ